同学们好 สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 六年级学生 วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูหลินนะคะหลิน老师在线学习นะคะ มาเรียนออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นด้วยการอ่านเลยนะคะ วันนี้รู้สึกแปลกใจไหม เราอ่านกันเป็นรายการแรกเลยนะคะ เริ่มเลยมาค่ะ第21课第21课บทที่ 21星期天早上我和爸爸去色乐园เช้าวันอาทิตย์ ฉันกับคุณพ่อไปที่สวนลุมพินี那里人很多ที่นั่นผู้คนมากมาย有的人在跑步บางคนกำลังวิ่ง有的人在打拳บางคนกำลังรำมวย还有的人在学唱歌และยังมีบางคนกำลังเรียนร้องเพลงอีกด้วย爸爸教我做体操คุณพ่อสอนฉันทำกายบริหาร爸爸说คุณพ่อพูดว่า这里有花草树木ที่นี่มีดอกไม้ ต้นหญ้า ต้นไม้也有湖และยังมีทะเลสาบ空气很清新อากาศสดชื่น是个适合锻炼的好地方เป็นสถานที่ดีที่เหมาะสมแก่การออกกำลังกายค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนมาอ่านอีกครั้งนะคะ星期天早上我和爸爸去色乐园那里人很多有的人在跑步有的人在打拳还有的人在学唱歌。爸爸教我做体操。爸爸说这里有花草树木，也有湖，空气很清新，是个适合锻炼的好地方。บทนี้นักเรียนดูดีๆนะ บางคำนักเรียนเคยเรียนตั้งแต่ป .5 นะคะคำแรกนะคะ สีชมพูมีสอนชี้นะคะ星期天วันอาทิตย์ บางคนเคยตอบเราซื้อด้วยนะ ยกมือตอบคำนี้นะคะ เราก็เคยเรียนแล้วนะคะเซอร์เลอเหวียน สวนลุมพินี ช่วงครั้งแรก ๆ เลยนะคะ นักเรียนใครจำได้ บอกมาเซอร์หน่อยนะคะ คำต่อมาค่ะ เผาปู้ เผาปู้ วิ่ง รู้สึกนักเรียนก็เคยเรียนแล้ว เผาตัวเดียวนะคะ ก็วิ่ง นักเรียนเรียนตั้งแต่ป.2 อันนี้ป.6 นี่จะเป็นเผาปู้นะคะ วิ่ง ตาเฉวียน ตาเฉวียนคือลำมวย นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ที่ ไปวิ่งเล่นที่สวนก็จะมีผู้คนเป็นลำมวยที่นั่นนะคะ คำต่อมานะคะคำนี้ จั่วถี่เชา จั่วถี่เชาคือทำกายบริหารนะมีบางคนก็ทำท่านี้ทำท่านั้นนะคะ คำเหล่านี้นักเรียนเรียนตั้งแต่ป.2 ป.3 แล้วนะคะคว้า ดอกไม้ เฉา หญ้า ชูมู่ต้นไม้ คำนี้นักเรียนเรียนตั้งแต่ป.3 นะคะหู หูคือทะเลสาบ คำว่าชิงซินน่ะสดชื่น บางฉบับจะบอกว่า บริสุทธิ์ก็มีนะคะ คำนี้นะคะนักเรียน ต้วนเลี่ยน ต้วนเลี่ยนก็คือออกกำลังกาย คำนี้นะคะนักเรียน คำสุดท้ายของบทนี้นะคะตี้ฟัง ตี้ฟังสถานที่ นักเรียนไปสวนลุมพินีนะคะเซอร์เลอร์เหวียนน่ะอย่าลืม นำ ของทานไปด้วยเนาะอาจจะเป็นอาหารเบาอาหารหนักอาหารว่าง เตรียมพร้อมหรือยัง นักเรียนมาดูภาพที่สวยงามมากเลยเนาะ โอ้โห ใครเตรียมอาหารเหล่านี้บ้างนะคะ小吃 C E L 小吃吃小吃อาหารว่าง อาหารว่างของนักเรียน เช่นอะไรคะเมี่ยนเปา ขนมปัง มออีอันเมียน ปอเอาเปา เมี่ยนเปา พกไปได้เนาะแต่อย่าไปทานเลอะเทอะที่นั่นนะคะ คำต่อมาค่ะ หนิวหน่าย โนอิ๋วหนิว โนไอหน่าย หนิวหน่าย ใครชอบ พกนมวัวไปทานที่โน่นไปดื่มที่โน่นนะคะดื่มแล้วจะได้แข็งแรงนะ อาหารว่างต่อไปมีอะไรบ้าง น้ำผลไม้ใช่ไหมคะ คืออูอ๋อกัว จื้อจื้อ กัวจื้อ น้ำผลไม้ค่ะ ดับกระหายนะคะ แล้วก็สดชื่น พกไปหนึ่งกล่องเนาะกล่องใหญ่มากค่ะ กล่องนี้นะคะ อาหารว่างที่นักเรียนชื่นชอบมากนะคะ ไอศกรีม ปออิงปิง ซีอีฉี เลออินหลิน ปิงฉีหลินค่ะ ไอศกรีมนะคะ แต่พกไปได้เหรอ มันก็ละลายเนาะ ก็ไปหาซื้อทานที่นั่นนะคะ อ่ะมีอะไรต่อคะนักเรียน มาดูกัน จั่วเย่ คำนี้นักเรียนคงไม่ต้องสะกดแล้วเนาะ เพราะเราพูดมาหลายคลิปแล้วนะคะ จั่วเย่ การบ้านค่ะ วันนี้มีข้อเดียวค่ะ นักเรียนได้ฝึกสมองวิเคราะห์นะคะ หลายอย่างแต่สนุกนะคะ นักเรียนคะ การบ้านนี้ให้นักเรียนตอบในคลาสรูมนะคะ เราซื้อจะไม่บอกนะคะว่าคืออะไร แต่เราซื้อจะบอกคำใบ้ นักเรียนอยากรู้คำใบ้ต่างๆ ในคลิปนี้ นักเรียนต้องดูคลิปอย่างละเอียด แล้วนักเรียนจะรู้เลยว่า การบ้านวันนี้คืออะไร คำตอบนะคะ การบ้านวันนี้คำตอบเนี่ยมันอยู่ในคลิปที่เราเรียนนะคะ อย่างละเอียดอยู่แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนดูและ คิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ คำใบ้ คำแรกค่ะ ข้อหนึ่ง商店有这个东西商店有这个东西ร้านค้ามีของสิ่งนี้ ต่อด้วยคำใบ้ข้อที่สองค่ะ这盒从来一只母牛这盒从来一只母牛กล่องนี้มาจากแม่วัวหนึ่งตัว มันคืออะไรเนาะคำใบ้ข้อที่สอง มาต่อด้วยข้อที่สามค่ะ นักเรียนอยากรู้หรือยังว่าการบ้านวันนี้คืออะไร ข้อที่สามนะคะ每天早上你们都喝每天早上你们都喝ทุกวันตอนเช้าพวกเธอล้วน ดื่ม ทั้งหมดเราจะอ่านอีกรอบนะคะ การบ้านวันนี้ที่จะบอกใบ้ให้หนูรู้นะคะสามข้อ ข้อหนึ่ง商店有这个东西ร้านค้ามีของสิ่งนี้这盒从来一只母牛กล่องนี้มาจากแม่วัวหนึ่งตัว每天早上你们都喝ทุกวันตอนเช้าพวกเธอล้วนดื่ม มันคืออะไรคะคำตอบของวันนี้ค่ะนักเรียน ฟังหลายๆรอบก็ได้นะคะคลิปนี้ นะคะแล้ว ส่งคำตอบมาที่ Google Classroom นะคะคำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะตะกี้นักเรียนก็ เห็นผ่านสายตาแล้วนะคะแล้วก็ฟังเสียงเราซื้อด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนคะคำตอบ ทุกงานในนี้งานเดียวเองง่ายๆ ไม่ยากบางคนบอกรู้แล้วด้วยรู้ตั้งแต่ข้อแรกแล้วใช่ไหมคะ บางคนก็บอกรู้ตั้งแต่ข้อ2นักเรียนมาฟังนะคะแล้วก็ส่งให้เราซื้อด้วยใน Classroom นะคะงานชิ้นนี้ แค่ข้อเดียวนะคะ แต่ต้องอ่าน3ข้อนี้แล้วก็ดูคลิป ก็จะได้คำตอบค่ะ ขอบคุณนะคะทุกๆท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณนักเรียนเซี่ยเซี่ยสวยเชิง รักษาสุขภาพนะคะ ไว้พบกันค่ะ บ๊ายบายใจเจียน